يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام.
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสวัสดีนะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาผมชุมพลศรีสมบัติครับ
ผมเลิศชัยคำครับ
ครับทุกวันอาทิตย์นะครับเรามาเจอกันบนหน้าจอทีวีนะครับก็ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านนะครับก็มีชีวิตที่ลำบากนะครับด้วยกับการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ครับ
โดยกับ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ
ครับด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาครับผมหลังจากที่ชุมชนช้างคานได้มีการ ติดเชื้อเนาะในบางส่วนก็ได้มีเจ้าที่ของสาธารณสุขเชียงใหม่ลงพื้นที่ในการทดสอบตรวจสอบตรวจเทสเนาะเพื่อว่าจะมีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มติดเชื้อขนาดไหนอย่างใดก็ทำได้ช่วงนี้ก็มีการลงพื้นที่จนเรียบร้อยก็ว่าได้ครับผมครับเนาะแต่ส่วนที่ตกค้างก็คงจะมีการติดตามต่อไปครับ
ส่วนในพื้นที่ชุมชนอันตะกวาเองนะครับก็มีทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับทางฝ่ายสาธารณสุขครับ
อืม ครับ
ก็ได้มาทำการฉีดวัคซีนนะครับคือกับผู้ที่สูงอายุและก็กลุ่มที่มี7โรคและ7โรคเสี่ยงนะครับซึ่ง
อืม ครับ ครับผมครับ
ทางชุมชนนะครับก็คือความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผมอืม
โดยมีอสม.
อืม
นะครับมีเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลนะครับทางด้านสาธารณสุขนะครับก็มาร่วมนะครับดูแลพี่น้องนะครับเพื่อได้ฉีดรู้สึกว่าวันนั้นก็จะฉีดไปอยู่ประมาณ100 กว่าโดสนะครับ
ครับผมครับ
ซึ่งผลดีกับพี่น้องในชุมชนนะครับก็นักเรียนในพื้นโรงเรียนอันตะกวานะครับโรงเรียนจิตภักดีนะครับก็ได้ฉีดกันไปหลายคนนะครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะเขาอยู่ในคัดในกลุ่มที่มี7โรคกับ7โรคเสี่ยงนะครับผม
ครับผมครับใช่ครับใช่ครับอืม
ครับสำหรับพี่น้อง ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะครับก็ ความเสี่ยงก็ ลดลงนะครับเนาะ
ครับ
ก็ถือว่า ไปแห่งขั้นหนึ่งนะครับการมอบหมายกับอัลเลาะห์ตะอาลานะครับก็ คือการทำแล้วก็ตะวะกัตครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของการสนับสนุนช่วยเหลือเนาะ
ครับ
ในส่วนของผู้ที่กักตัวหรือผู้ติดเชื้อเนาะ
ครับ
ก็ชุมชนสังคมมุสลิมเฮาและชมรมองค์กรต่างๆก็ได้มีการทำอาหารมีของแบ่งปันไปให้ตัวครับไอ้ตัวครับ
ครับก็หลายๆพื้นที่นะครับก็เข้ามาดูแลพี่น้องในพื้นที่นะครับก็มาช่วยเหลือกันนะครับในเรื่องการส่งอาหารการกินนะครับเพราะพี่น้องมุสลิมเราซึ่งต้องรับประทานได้อย่างเดียวคืออาหารฮาลาลครับผมซึ่งก็เป็นที่น่าดีใจนะครับว่าพี่น้องเราก็คือความร่วมมือเป็นอย่างดีครับพี่น้องครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับพี่น้องในส่วนของสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็จัดโครงการเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันตามนะครับว่าเขามีการจัดการอย่างไรนะครับก็เชิญชมครับผม
السلام عليك يا رسول الله.
การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 มีกลุ่มคนหลายอาชีพที่ประสบความยากลำบาก ขาดรายได้เพราะต้องหยุดทำงาน คนที่มีความสามารถแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองสามารถแบ่งปันได้ ก็สมควรอย่างยิ่งที่จะกระทำบ่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องใช้ที่จำเป็นตามอัตภาพ สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้มูลนิธิสารสันติ แจกถุงปันสุขเพื่อกับผู้ที่ได้รับผลกระทบภายใต้โครงการเราจะก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เพื่อแบ่งปันบรรเทาภาระของพี่น้องในยามยากลำบากเช่นนี้
ในช่วงโควิด ที่พวกเรารู้กันดีว่าหลายๆคนนะครับไม่สามารถที่จะค้าขายได้หลายๆคนนะครับลำบากนะครับวันนี้เราก็อยากจะอาสาเป็น ส่วนหนึ่งนะครับส่วนเล็กๆนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้ตามความสามารถของพวกเรานะครับนั่นก็คือสื่อกลางโดยการจัดทำถุงปันน้ำใจอย่างเงี้ยนะครับให้กับพี่น้องของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา สำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศในการที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ยังประโยชน์ให้กับบรรดาหมู่มวลมุสลิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้และวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำนะครับเราก็ได้ทำให้พี่น้องทุกท่านได้เห็นแล้วว่าในวันนี้นั้นสถานที่แห่งนี้ถึงแม้ว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะทำการเรียนการสอนได้แต่สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่สะสมนะครับความดีให้กับพี่น้องได้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อยากจะขอนะครับให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับที่กำลังได้รับความยากลำบากในขณะนี้นั้นนะครับว่าเราอย่าทิ้งความมอบหมายการมอบหมายที่เราจะต้องมีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าทิ้งอิบาดัตเราอย่าทิ้งการขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะทำให้เรานั้นพบกับทางออกนะครับ
นอกจากพี่น้องมุสลิมในพื้นที่แล้วทางสถาบันก็ได้แบ่งปันน้ำใจเพื่อเหลือไปยังพี่น้องต่างศาสนิกที่รับความลำบากในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงของสถาบัน
วันนี้เนี่ยความลำบากที่มันมาถึงไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะครับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเราจึงแบ่งออกมาส่วนหนึ่งประมาณ 30-40 ถุงนะครับในถุงปันสุขตรงนี้เนี่ยนะครับให้กับบรรดาพี่น้องนะครับเพื่อนต่างศาสนิกของเรานะครับที่อยู่รอบๆของสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะ ก้าวผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะแสดงออกถึงความเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ที่สุด การแสดงออกที่จะทำให้ คนอื่นได้เห็นถึงความสวยงามของอิสลามก็คือช่วงเวลาอย่างนี้แหละครับ
การแบ่งปันได้สะท้อนถึงความรู้สึกของตัวแทนชุมชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ตัวแทนของชุมชนมุสลิมหลังศาลนะครับ ผมก็ดีใจที่ผมก็เป็นคนหนึ่งในทำงานศาสนาของสถาบันเรียนรู้อิสลาม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอา ถุงปันสุขไปให้ตังหลังศาลเพราะว่าตังหลังศาลตอนนี้เดือดร้อนมากคือในภาวะของเดี๋ยวนี้คือโควิดระบาดทุกคนก็การงาน บางคนก็ตกงานบางคนก็ค้าขายไปได้เลย เนี่ยผมว่าจะเอา ถุงปันสุขเนี่ยไปแจกให้เปิ้ล ก็คือเปิ้ลจะได้มีความสุข ได้เจอได้ของกิน จะได้บรรเทาทุกข์เปิ้ลตัว
ข้าเจ้า เป็นตัวแทนของชุมชนซอย9นะเจ้า ที่สถาบันเรียนรู้อิสลามจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาแจกของให้ข้าเจ้านะเจ้าข้าเจ้ามีความรู้สึกว่าดีใจขนาดเจ้าเพราะช่วงนี้ข้าเจ้ารู้สึกว่าข้าเจ้าขายของมาดีเลยนะเจ้า ก็ขายของก็บ่ได้กำไรเนาะขายก็ทุนก็บ่ได้บางเตื้อนะเจ้า ทางสถาบันเพื่อเอาของมาแจกรู้สึกว่าประหยัดสตางค์ขึ้นมาเนาะเฮาก็ อย่างเช่นน้ำมันเนี่ยเนาะเฮาก็บ่ได้ซื้อละปลากระป๋องแกขอบคุณนักๆนะเจ้าขอบคุณทุกๆฝ่ายนะเจ้าตามผู้ฮื้อแล้วก็ผู้เอามาฮื้อเฮานะเจ้า ข้าเจ้าของฮื้อ อัลเลาะห์ได้เพิ่มพูนและสกีนะเจ้าฮื้อพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะแล้วก็อัลเลาะห์ปกป้อง บ่ฮื้อเป็นโควิดไปด้วยกันนะเจ้า
ก็ยังไงแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะขอจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงตอบแทนให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่บริจาคให้กับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ในมูลนิธิสารสันติที่ทำให้เรานั้นนะครับได้มีโอกาสนะครับสร้างประโยชน์หรือว่าทำประโยชน์ให้กับพี่น้องมนุษยชาตินะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวไว้ว่าค็อยรุนนาสมันยังฟะอุลินนาสนะครับคนที่ดีที่สุดคือคนที่ยังประโยชน์ให้กับคนอื่นมากที่สุด
ครับผม เราก็จะเห็นว่านะครับทาง สถาบันเรียนรู้อิสลามนะครับหรือว่าหลายๆหน่วยงานนะครับก็ทำการช่วยเหลือกันนะครับหลายๆองค์กรนะหลายๆองค์กรในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็
ไปลงพื้นที่ครับ ครับ
มีการทำงานในเชิงรุกเหมือนกันครับบอกว่าจะเป็นสมาคมศิษย์เก่า
ครับผมครับ ครับ
นักเรียนอัตตกวานะครับหรือว่าสมาคมมุสลิมเชียงใหม่นะครับก็มีการแจกกันจ่ายกัน
อืมครับครับ ครับครับ ครับ
วันนี้พาไปดูพื้นที่นะครับให้เลือกที่เราไปด้วยกันนะครับพื้นที่อำเภอแม่เสรียงกันรอบหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ โอ้มาชาอัลลอฮ์
วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆตลาดนะครับของ
อืม
ชุมชนแม่เสลียงนะครับว่าเขามีการค้าการขายเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างใดนะครับในพื้นที่ของอำเภอแม่เสลียงนะครับซึ่งเรา
سلام عليك يا حبيب سلام عليك.
วันนี้มาเดินดูเส้นทางการค้าของพี่น้อง ที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ สองเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการค้าขายแบบรูปแบบยังคงดั้งเดิมอยู่นะครับ มันยังสภาพการค้าการขายก็ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์รูปแบบการค้าขายแบบเดิมๆ ไว้นะครับ มาดูวิถีชีวิตของปี้น้องบ้านเฮา ปี้น้องแม่สะเรียงนะครับ ว่าเปิ้นมีวิถีชีวิตความเป๋นอยู่กั๋นอย่างใด มีก๋านก๊าก๋านขายอะหยังพ่องนะครับ ลักษณะก๋านอยู่ของปี้น้องตี้แม่สะเรียงเนี่ย เปิ้นอยู่กั๋นอย่างใดนะครับ แล้วก็เปิ้นมีวิถีในเรื่องของก๋านก๊าขาย ในก๋านอยู่ร่วมกับปี้น้องในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงเนี่ยอย่างใด มุสลิมที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เฮาอยู่กั๋นอย่างใด
เฮาอยู่กั๋นแบบเครือญาตินะครับ ส่วนมากจะเป๋นเครือญาติกั๋นนะครับ แล้วมาจากตี้เดียวกั๋น มาจากบังกลาเทศเหมือนกั๋น แล้วมาอยู่รวมกั๋น แล้วก็แตกแยกสาขาออกไปนะครับ ถ้าแถวนี้จะเป๋น เมื่อก่อนเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย แถวนี้เนี่ยจะเป๋นเหมือนสโตร์ของมุสลิมเฮา เป๋นครั้งแรกตี้มาเปิดเหมือนห้างสรรพสินค้าใหญ่เลย จากหลักฐานตี้มีอยู่นะครับ ตี้เราดูจากไอ้ บอกว่าจดหมายเหตุนะครับ ก๋านทำเนื้อตี้มันเป๋นหลักฐานอยู่ ก๋านเสียภาษีของมุสลิมเฮานะครับ มุสลิมเฮาสมัยแต่ก่อนนั้นความซื่อสัตย์ ความจริงใจ๋นะครับ มีต่อแผ่นดินไทย แผ่นดินตี้เขามาอยู่เนี่ยนะครับ ว่าเฮาก็เมื่อค้าขายแล้วเฮาจะเริ่มเสียภาษี มันจะมีจดหมายเหตุอยู่ตี้มัสยิดนะครับ เปิ้นเอามาจาก รู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์จากเชียงใหม่นะครับ เปิ้นก็ถ่ายเอกสารมาหื้อว่าเฮาอยู่นี่ประมาณ 150 ปี๋แล้วครับ อินชาอัลลอฮ์ตะอาลา
แล้วคนรุ่นหลังๆ นี่ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพอะไรบ้างครับ
จะส่วนมากแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้คนแม่สะเรียงก็ประกอบอาชีพค้าขายดังดั้งเดิม และก็ส่วนลูกหลานนั้นจะประกอบอาชีพเป๋นข้าราชการส่วนมาก อย่างผมนี่ก็เป๋นตำรวจนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป๋นครู เป๋นตำรวจ เป๋นทำงานอำเภอ เป๋นปลัดอย่างเนี้ยครับผม
ผมมาอยู่แม่สะเรียงปี๋ 24 ต๋อนนั้นมาจ้วยอ้ายทำเนื้อ ต๋อนนั้นแม่สะเรียงบ่เจริญเตื้อ มันมีค่ายทหาร ชค 3 เนาะ ค่ายทหาร แล้วก็มันจะมีป่าไม้ ต๋อนนั้นทำเนื้อม่วนหน้อย ต๋อนหลังอ้ายก็ออกไป หยังออกไป ผมก็ทำต่อ ทำต่อเสร็จเมื่อปี๋ 27 ก็แต่งงานกับคนแม่สะเรียงเนี่ย คนแม่สะเรียงนี่จิตใจ๋มันประเสริฐเลย มันเป๋นปี้เป๋นน้อง แล้วพอปี๋ 38 นี่ก็ได้เลิกทำเนื้อ เศรษฐกิจบ่ดี ค่ายทหารก็ยุบเอีย ไม้ก็เลิกคิด เลิกมีก๋านประมูลหยังบ่มีละ สัมปทานเนาะ เพราะว่าสัมปทาน ก็เลยเลิกทำเนื้อ ทำเนื้อก็ แฟนก็พอดีมีฝีมือเยียะกิ๋นนี่เต๊อะ ก็เลยมาขายกับข้าวตี้ร้านเนี่ย ขายปาท่องโก๋อย่างหมู่เนี้ย มุสลิมท่านใดที่จะเดินทางมาเป็นหมู่คณะเนี่ยโทรสั่งได้อาหารนี่มันมีปัญหาแต่ที่ร้านที่นี่มันเกลียดแต่ไปทานที่บ้าน แบบกันเองไปเลย ถ้าจะติดต่อได้ก็เบอร์โทรเนาะ 0861167148 คือเบอร์ของผม และเบอร์หนึ่งก็ 10861880149 เบอร์ภรรยาผมเนาะ
พี่น้องมุสลิมที่ประกอบอาชีพในด้านต่างๆของสังคมมุสลิมที่นี่ก็ค่อนข้างจะมี ส่วนร้านค้าขายที่อยู่ในบริเวณของชุมชนหลักก็ทำให้การประกอบอาชีพค่อนข้างจะดูดีกว่าพ่อค้าที่อยู่ด้านอื่นๆซึ่งเราเดินมาในชุมชนใหญ่ๆปุ๊บเราก็เห็นเลยว่ามีร้านค้าพี่น้องมุสลิมค่อนข้างจะหนาตาค่อนข้างที่จะมีการค้าขายค่อนข้างร้านค้าใหญ่โตครับนี่คือปัจจัยหลักของสังคมชุมชนมุสลิมที่นี่ที่สามารถเกื้อหนุนในเรื่องของศาสนาและสังคมชุมชนได้ในโอกาสที่เขาได้มีการที่จะต้องการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันครับผม
รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติ ครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิถีนะครับของชุมชนมุสลิมนะครับในพื้นที่ห่างไกลนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นเมืองล้านนานะครับในเรื่อง
ครับผมครับ
ในส่วนของแม่เสลียงนะครับโอ้กับเมืองเหมือนกันนะครับ
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตทางแบบหนึ่ง
ครับแล้วก็เป็นวิถีในการดำรงชีพของคนมุสลิมเฮาที่ไปที่ไหนอยู่ตรงใดก็จะมีการประกอบสมาชีพอยู่ตลอดทุกที่ครับผมครับ
ครับผมก็จะเป็นพ่อค้า
ครับพ่อค้า
มีศักยภาพ
ครับ
เพราะว่าการค้าการขายของพี่น้องมุสลิมก็จะค่อนข้างจะ ในพื้นที่ล้านนาในมุสลิมว่าจะเป็นเชื้อสายจีนเชื้อสายอินเดียนะครับก็จะเป็น บุคคลที่ขยันขันแข็งนะครับในการทำมาหากินนะครับครับพี่น้องครับในช่วงนี้เป็นช่วงของฮาลาลล้านนาครับวันนี้เราจะพาไปกินข้าวหมกไก่
อับเด
ที่
ดั้งเดิม
ถือว่าดั้งเดิมนะครับของสง่าเชิงดอย
โอ้
ถือว่าเป็นร้าน
ตำนานครับไอ้โต
เป็นตำนานครับเป็นร้านอาหารเป็นร้านข้าวหมกไก่นะครับที่ ยุคก่อนนะครับคนเชียงใหม่ก็ถือว่า สง่าเชิงดอยนี่โอ้โหมัน อันดับหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ลูกหลานของสง่าเชิงดอยนะครับก็จะมาทำภารกิจนี้ต่อ
สานต่อ
ธุรกิจนี้ครับขอไปชมครับผม
ครับผมครับ
ชวนมา กินข้าวหมกครับข้าวหมกตามตำนานนะครับ สง่าเชิงดอยนะครับซึ่งเป็นข้าวหมกที่ อยู่กู้เมืองเชียงใหม่ มานานมากนะครับ ถ้าจะพูดถึงข้าวหมกไก่ร้านสง่าเชิงดอยถือว่าเป็นข้าวหมกเจ้าแรกๆที่ทำให้ชาวเชียงใหม่ได้รู้จักข้าวหมกไก่อย่างแพร่หลายในรสชาติความอร่อยของข้าวหมกสไตล์มาลายูกรุงเทพ คนเชียงใหม่รุ่นเก่าๆหากจะกินข้าวหมกร้านแรกที่คิดถึงก็ต้องร้านนี้ ร้านข้าวหมกไก่สง่าเชิงดอยในยุคก่อนนั้นถือได้ว่าเป็นร้านหนึ่งที่มีไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนเชียงใหม่ เพื่อจะสืบทอดตำนานข้าวหมกไก่มาลายูสูตรดั้งเดิม ให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้รำลึกนึกถึงตำนานข้าวหมกไก่ของร้านสง่าเชิงดอย คุณอับดุลลอฮ์ซึ่งอยู่ในแวดวงมัคคุเทศก์ยังสานต่อสูตรข้าวหมกตำรับของคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งต่อไว้ซึ่งฝีไม้ลายมือในการทำข้าวหมกไก่ก็
ผมอับดุลลอฮ์นะครับ ก็ดำเนินกิจการร้านสง่าเชิงดอย อาหารประเภทข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อซุปหางวัวซุปไก่ซุปเนื้อเมนูหลักที่เราทำณปัจจุบันนี้แล้วผมมีอาชีพเป็นมัคคุเทศก์ทำทัวร์ นะครับพอช่วงโควิดก็เป็นที่รู้กันว่า collapse นะครับก็ทุกอย่างก็ งานทัวร์ในแวดวงท่องเที่ยวโรงแรมเพื่อนร่วมอาชีพหลายๆสาขาก็เดือดร้อนกันไปหมด มันเป็นตำนานของเชียงใหม่ไปแล้วครับ เพราะว่าคุณแม่ผมเสียไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเดิมเป็นคนหนองจอกกรุงเทพครอบครัวเราทั้งคุณพ่อคุณแม่มาอยู่เชียงใหม่นี่ก็40 กว่าปี นะฮะแล้วก็ได้ริเริ่มทำ ข้าวหมกสูตรเราได้รับสูตรข้าวหมก มาจากผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วเราก็มาดัดแปลงให้เป็นในตำรับของเราเพราะฉะนั้น เรากล้าที่จะบอกว่า สง่าเชิงดอยข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่สูตรเราคือตำรับสง่าเชิงดอย เราหุงไม่ จำนวนไม่มากในช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่ เราจะต้องฝ่าฟัน struggling แล้วก็ถือว่ามันเป็นการ บททดสอบของอัลลอฮ์นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับอัลลอฮ์ยังดูแลเรา ดูแล ร้านเรา แล้วก็ตำรับของข้าวหมกไก่ที่ผม สืบทอดจากคุณพ่อคุณแม่มา มันก็อยู่ในสายเลือดเพราะผมอยู่กับมันมาตั้งแต่เล็กๆ นะฮะก็ย้ายมาหลายสถานที่เป็นที่เช่านะฮะ จนณที่ปัจจุบันอยู่ที่ถนน ช้างเผือกซอย 2นะครับใกล้กับโรงพยาบาลช้างเผือกหรือ โรงพยาบาลเทพปัญญา 2เป็นชื่อใหม่นะครับก็แวะมาได้ตั้งแต่ เวลา 8:30 น.ถึง บ่าย 2โดยประมาณนะครับ โทรมาที่ 086 187 3274 นะครับก็ เบอร์ตรงถึงผมเลยนะครับ
ร้านสง่าเชิงดอยยังรอต้อนรับพี่น้องอยู่นะครับก็ไปช่วยกันอุดหนุนนะครับร้านสง่าเชิงดอยนะครับสำหรับลูกค้าเก่าที่อยากจะหวนคำนึงนึกถึงความหลังลูกค้าใหม่ที่อยากจะลองชิมเชิญครับข้าวหมกในตำนานมาลายูกรุงเทพเจ้าแรกของเชียงใหม่สง่าเชิงดอย เป็นเรื่องราวของ ร้านอาหารนะครับเก่าแก่ร้านหนึ่งนะครับของเมืองเชียงใหม่นะครับก็ถือว่าเป็น
ครับผมครับอืมอืม
ข้าวหมกเจ้าแรกๆครับที่ได้
ครับครับ
รสชาติของบางริวกรุงเทพที่คนเชียงใหม่ได้กินกัน
ครับ เอ๋ตัวบอกว่าแต่ก็บางทีเขามีเพื่อนสนิทมิตรสหายต่างบ้านต่างเมืองมาก็เป็นที่พบปะพบเจอกันเป็นต้อนรับแขกได้ตรงนั้นได้เลย
ครับผม ครับเป็นตะกอนนะครับในยุคทองของสง่าเชิงดอยก็ถือว่า
แต่ก่อนเนาะ เออเออ
ใครจะมาเชียงใหม่หรือว่าอยากจะ ต้อนรับแขกนะครับก็จะพากันไปกิน
เออ
ที่ร้านนี้ครับ
เมนูแต่ก่อนที่จับไม่หักเลยก็มีห้อง
ก็ไม่ฮะครับหน้าร้านก็มีสเต็กนะครับมี
โด ครับ
อาหารการกินหลายๆอย่างโดยเฉพาะซุปหางวัวนะครับเป็นหนึ่งใน
ซุป อืม
เจ้ายุทธจักรเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
ในวงการอาหารในช่วงนั้นนะครับ
สุดยอดสุดยอดเนาะ
ครับผม ครับพี่น้องครับก็จะได้แล้วนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับดูแลตัวเก่านะครับในช่วง
ครับ อืม ครับผมครับ
ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับ
อืม
เพราะช่วงนี้เราคงจะต้องอู้กันบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่มีผลกระทบต่อพี่น้องทุกท่านนะครับมันไม่ใช่ว่าแค่
ครับเนาะอืมครับครับ ครับ
มัน ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆ
ครับ อย่างเป็นว่าการจะตกเนาะกับพกเจลเนาะกับขาดไปมีแมสติดตัวไปต่อทุกที่ทุกทางครับเนาะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
ร้านค้าก็โอเคอำนวยความสะดวกครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็อยากจะฝากบอกพี่น้องนะครับว่าเราอยู่ที่ใดนะครับเราก็ต้องสะท้อนภาพของความเป็นมุสลิมนะครับ
ครับ
เพื่อเพื่อนได้เห็นนะครับแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นแบบอย่างที่เลอเลิศนะครับเป็นแบบอย่างที่มาให้ความเมตตาสำหรับมนุษยชาตินะครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ก็จะได้แล้วนะครับเอา อย่าเอาอย่างเอาทิ้งอย่างครับเราต้องเอาทุกๆแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมาสู่การดำเนินชีวิตนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ
ก็คงเข้าไปอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผม
รายการแล้วครับผมครับ
ก็จะได้แล้วนะครับก็
ครับ
คงจะต้องขอดุอาให้พี่น้องนะครับได้รับความสำเร็จนะครับปลอดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโควิด
ครับ
-19 ที่กำลังแพร่ระบาดหรือสุขภาพ ให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมพี่น้องครับ
ครับ
วันนี้คงจะมีเวลาได้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอสลามพี่น้อง
ครับครับ ครับ
ครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام.